พ <P> ี่น้องมืทุกผู้ทุกคนจ้ามื้อนี้ออนสิมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนือเฟอบ้นเฮาเนาะจ้าเฟอ้องัวอันนี้เอ็นมันอ่อนต้มไว้เด้อจ้ะน้ำซุปออนเป็นตาแซ่บบ่ออนสิมกอ่าผักบัวแล้วก็หวผักบัวแดงแล้วก็หวอันน,นั้นผักเทียใส่แล้วก็ใส่หากหอมป้อมใส่หอมใหญ่จ้ะปรุงกะคือเฮาปรุงใส่ตัวดดีใส่ปงใส่ยอีหยังนั่นแหละจ้ะพี่น,น้นอง นี่ปิปตัแสบเพราาน้ำซุปออนจะต้มไว้มันปิดเปื่อยเนี่ยออนจะสิก,กินพี่น้องรอส้มตอนออนสิก,กิน้อจ้าพี่น้องอันนี้ต้มไว้มันปิดเปื่อยก่อนออนเตรียมไว้นี่เนื้อเนื้ออ,ออนวดวกดวกเอาเลิศพี่น้องเนื้อดวกไว้ใส่ตังหากเหมืยวว่วาบุษปุนไดน,นะจ๊ะอันนี้ก็ห้อมซอยที่ออนซอยไว้ มี่พักต่างสายใส่น้ำเลยจ้ะพี่น้องมันจะสีแดงหอมนี่หอมใหญ่แล้วก็กระเทียมเจียวเจียวเองแบบพี่กระเจียวเองเลยจ้ะพี่น้องอันนี้เฟอราวขาดบโบราณก็คือซอสซอสซอสพริกนี่ล่ะจ้ากับปี๊พรอ,อิ่ยดื่มอัน,นพริกขี้นูแล้วจ้าพี่น้องบโบราณไม่พี่น้องเหมือนกันนี่พักกับพักกินกับแต่นี่ พีพ่ตาเสบบอนี่เซนกว๋วยเตี๋ยวพี่ออนสิเตรียมไว้จ้าสหรับคลิปนี้วันก็ไปได้เลลจ้าพี่น้องฝากพี่น้องคนค์กดติดตามหนูนนเด้เจ้าพ่อยออนเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต,ต่อไปจ้าพี่น้องรอพี่นออ้องเบอ่งคลิปที่ออนกินกว๋วยเตี๋ยวเ้อจ้าสรับคลิปนี้ออนไปไไปแล้วจ้าบ๊ายบาย